ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเกาะร้างแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกของไทยมานานแล้ว เขาว่ากันว่าเป็นเกาะคุกที่น่ากลัวที่สุดในประเทศ ในอดีตที่นั่นเคยเป็นที่คุมขังนักโทษร้ายแรงนับร้อย และทุกคนที่ตายลงบนเกาะแห่งนั้น ถูกฝังอย่างง่ายๆ โดยไม่มีพิธีรีตองใดๆ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า ในคืนเดือนมืด จะเห็นแสงประหลาดลอยขึ้นมาจากพื้นดิน เหมือนวิญญาณกำลังล่องลอย บางคนสาบานว่าได้ยินเสียงโซ่ตรวนลากขรูดไปมาอยู่ใต้ดิน ฟังดูเหมือนเสียงของคนที่ถูกจองจำตลอดกาล คืนหนึ่ง ฉันกับเพื่อนตัดสินใจล่องเรือเข้าไปสำรวจเกาะนั้น ตอนแรกก็ไม่เจออะไร จนกระทั่ง แก ได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนฉันถามเสียงสั่นเครือ ฉันตั้งใจฟัง เหมือนเสียงคนร้องไห้ เราเดินตามเสียงไปจนถึงลานดินว่างเปล่า ทันใดนั้น แสงสีขาวก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน เพื่อนฉันกรีดร้อง ฉันเองก็แทบช็อก ขนลุกไปทั้งตัว แสงนั้นสว่างจ้าจนแสบตา ก่อนจะค่อยๆ จางหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่ฉันรู้ได้เลยว่า วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่บนเกาะแห่งนี้ พวกเขากำลังรอคอยความยุติธรรม